สวัสดีครับ งานผมเป็นงานที่มาแนะนำให้อัปเดตคนสองกลุ่มนะครับ ก็กลุ่มแรกก็เป็นกลุ่มที่ต้องไปเลือกตั้งก็คือประชาชนนั่นเอง นะครับ ส่วนกลุ่มที่สองก็คือ ผู้ที่ถูกเลือกตั้ง ก็คือสสและพรรคการเมืองนั่นเองเพราะฉะนั้นคนสองกลุ่มเนี้ย ยังไงก็จะต้อง เกิดกิจกรรมนี้ขึ้น อย่างแน่นอน แต่นี่ผมมาแนะนำทางเทคนิคให้อัปเดตกันทั้งคู่ นะประชาชนก็อัปเดตเป็น ระบบใหม่ นะประชาชนก็ปกครองตนเองเลย ส่วนสสนะสสและพรรคการเมืองนะ เราจะพูดไปที่สสเลยพรรคการเมืองมันเป็นตัวองค์กร มาที่สสดีกว่านะระหว่างตัวคนไปเลือกกับคนถูกเลือก นะ เฮ้ยคนถูกเลือกนี่ก็จะต้อง รู้และเข้าใจว่า มันเป็นแค่ดุลเดียว นะฮะ ท่านถูกรับเลือกไป ได้หนึ่งดุล ก็ไม่รู้ว่าจะได้รับเลือกหรือไม่ นะ ถึงรับเลือกไปก็หนึ่งดุลนะครับ นะฮะอันนี้เข้าใจกันนะฮะ เมื่อได้หนึ่งดุลทำอย่างไร ประชาชนต้องการ ผู้ที่มาแก้ปัญหาอย่างเป็นเสร็จเด็ดขาด โดยตัวประชาชนนั้นก็ต้องเลือกคนที่มีสามดุลนะ คนที่มีสามดุล นะครับ จึงจะแก้ปัญหาเป็นเสร็จเด็ดขาดเพราะฉะนั้นท่านที่เป็น ผู้อาสามาทำให้ ประชาชนนะก็จะต้อง แสดงตัวแสดงตนที่จะ ใช้สามดุล นะ แสดงตัวแสดงตนที่จะใช้สามดุล จึงจะลงตัวจึงจะใช่หมายว่าผู้ไปเลือกก็จะต้องเลือกเอา หมู่กลุ่มคณะใดก็ได้ที่มุ่งมาเอาสามดุลเพื่อแก้ปัญหาประเทศได้เร็วไว ต้องใช้หมู่กลุ่มคณะที่มุ่งมาเอาสามดุลอันเนี้ย คือสูตรของประชาชนผู้ไปเลือก ส่วนสูตรของสสเนี่ยก็ต้อง เราถูกเลือกไปก็ได้แค่ดุลเดียว เพราะฉะนั้นจะมารับใช้ประชาชนจริงๆก็จะต้อง เอาสามดุลนะครับนะแต่ถ้าเลือกแบบนี้อันนี้ตัวอย่างนะฮะรูปข้างหลังเนี่ยนะฮะอันนี้ตัวอย่าง นะ ถ้าได้รับเลือกไปก็ได้แค่ดุลเดียวได้ดุลเดียวมันไม่ใช่เป็นการ มาแก้ปัญหาให้กับประเทศนะ มาแก้ปัญหาให้กับประชาชน ประชาชนต้องการคนที่มีสามดุลแก้ปัญหาเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเร็วไวยกระดับประเทศเป็นประเทศใหม่ อย่างเงี้ย นะแล้วประชาชนก็เป็นคนไทยใหม่ ประชาชนก็ ปกครองตัวเองได้แล้วใช้มือถือแทนสส นะไม่ต้องใช้แบบเก่าแล้วไม่ต้องอาศัยตัวแทนแล้วจบยุคแทน นะ พูดง่ายๆประชาชนต้องการที่จะใช้ตัวจริงอะตัวเองมาบริหารดูแลประเทศแล้วไม่ใช้ตัวแทนอะไรอย่างเงี้ย ที่เห็นอยู่ข้างหลังข้างๆผมเนี่ยอันนี้คือตัวแทนนะฮะอันนี้มาเป็นตัวอย่างผมเดินอยู่ในซอยเจอ วันนั้นมาแนะนำทั้ง อัปเดตทั้งฝ่ายประชาชนแล้วก็ฝ่าย ผู้ถูกเลือกผู้ไปเลือกและผู้ถูกเลือกทั้งสองอันเนี้ยอัปเดตกันทั้งคู่นะ ประชาชนก็ ต้องมองหาว่าหมู่กลุ่มคณะไหนจะ มาเอาหน้าสามดุลฉันจะเลือกไปเพื่อให้ฉัน เป็นตัวรัฐบาลไงเพื่อประชาชนเป็นตัวรัฐบาล ไปตลอดกาล ส่วนสสที่อยากจะ รับใช้ประชาชนท่านก็ต้องมุ่งหวังมาเอาอำนาจสามดุลแล้วก็ประกาศเลยมาเอาอำนาจสามดุลอย่างเงี้ย ก็มาร่วมขบวนกู้ชาติประตักสองนะเพื่อจะมีอำนาจสามดุล ถ้าได้ดุลเดียวท่านต้องมาเล่นเกมการเมืองกันเด็กประชาชนก็เบื่อกันละประชาชนต้องการ ยุคนี้ต้องอะไรเร็วไวทันใจทันที ความสามารถสูงประมวลผลสูง ก็ต้องใช้สามดุล เรื่องอะไรจะไปใช้ดุลเดียวไม่ต้องแล้วหรือสองดุลอ่ะ มันก็ไม่พอต้องใช้สามดุล เพราะฉะนั้นทั้งสส ทั้งประชาชนอัปเดตกันทั้งคู่อัปเดตทั้งคู่ครับ ก็มาชี้ทาง ที่ประเทศไทยควรจะเกิดมีใช้แล้วก็เป็นเลย นะในยุค AI ควรจะ มีระบบระบอบใหม่ที่ประชาชน ปกครองตนเอง นะเป็นแบบนี้นะฮะเอาละขอให้อัปเดตกันทั้งคู่ครับทั้งสองฝ่ายเลยนะครับ สวัสดีครับ